อ้าวคลิปที่สามนะครับ สามมันละ ลองดินเด้ออะไรอย่าใส่เยอะ นู่นข้างล่างนั่นน่ะ เออติดฝั่งนู้นลงไปนู่นอีก
เอามา ไม่โกวะ
ฮะ เออ ฮะ นี่ตะโมนี่ตะโมเดียว
นี่หนูป่ะเนี่ย
ไม่มี เอา เจ้ารกของเรานี่มาใส่ดินแล้วครับ น่าจะบรรจบแล้วมั้งเนี่ย เสียเฮมมาลองจัดดูอ้าไปลองดูว่าถนนเป็นยังไง อ้าว อ้าวถากรอเลย เสียบอมเริ่มเล็มรอบ จอมปลวกแล้วแหละ สงสัยมันมีสามตอติดกันมั้งเนี่ย สามหรือสองนี่แหละ อ้าวเจ้ารกเที่ยวแรก ดำแล้วครับ อ่ะ เออจานบอมนี่งัดเอางัดเอาเลย เออ ไม่เหลือครับ เอาตามแนวขอบคนาลีเลยเด้อ บอม slope slope หน่อยเด้อตามแนวขอบคนาน่ะ slope slope เอามันนี่หน่อย ทางเอาเลยต้นนี้นะ เออ ดึงออกเลย อ่าต้นอะไรวะ โบะดินคืนเลย มาแล้ว วิ่งแล้วดำยังไม่ลงครับ อ่ะ เที่ยวที่สอง เราคิดเป็นวันนะวันละพัน เฉพาะร็อกกี้ครับ รถขนอย่างเดียว วันละพัน ค่าน้ำมันก็สองร้อย ก็เหลือวันละแปดร้อยค่าคนขับอีก ห้าร้อย เหลือวันละสามร้อยเออ คุ้มอยู่ครับ <laughs> ได้อยู่มั้งสี่เที่ยว ลมเย็นสบายอยู่ อ้าวไป เราไม่กล้าใส่เยอะครับดินน่วมเราใส่แค่เก้าตัก อ่ะ เสียบอมมาจัดงานต่อเลย อ่ะ เสียบอมเริ่มล้วงแล้วล่ะโยกแล้วล่ะ ไม่นานนะครับ ใช้เวลานี่ยังไม่ถึง สามสิบนาทีเลย เรียบร้อยแล้ว ปาดโอ้ บอมจะงัดอย่างเดียวเลยนะ ปาด แขนเด้อ สลักหักอีกเด้อ โอ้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  ใหญ่นะนี่ถ้า มาทั้งดินนี่เกือบสามตันนะ มาปั่นโซ่ก่อนเออ โอ้ ปั่นโซ่ก่อนปั่นโซ่ก่อน เอาร่องมาแล้ว โอ้ ใหญ่อยู่นะนี่ ดูว่ามันมีกี่ตอติดกันอ๋อสอง สองตอติดกัน สามกับตัวนู้น อ้าวไป เริ่มใส่เยอะแล้วครับ ว่าลองดินแล้วไม่ยุบก็ ใช้ได้ครับ ถ้าดินไม่หนืดไม่อะไรนี่ ใส่เต็มกล่องเลย อ่ะ อ๋อโยกแล้ว เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้หนัก อ่ะ เกาะบนเกาะบนอ้าว เกาะบนเลยเกาะบนเลย ดูว่า จะเล่นที่ไหนอ้าวหลุดแล้วครับ เอาละ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อือ ต้นไม้สองต้นติดกันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แยกกันแทบไม่ออกเอาเอาได้แล้วได้แล้ว โอ้ลำบากช่วงรากข้างล่างนี่แหละ โอ้ อ่ะเหลือฝั่งนู้นยังไม่หลุด อ้าวยกขึ้นยกขึ้นอ้าว อ้าว ไหน เกาะบนนี่เฮ้ย เอา อืดนั่นสามต้นติดกันเลยจริงๆ อ้าว เออใหญ่จริงๆดูรถกัน โตไม้นี่ อ๋อ เออหลุดแล้วหลุดแล้ว อ๋อเหลือรากฝั่งนู้นยังไม่หลุดอ่าขาดแล้ว เรียบร้อย เอออยู่ไม่ได้ครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ